นั่งนั่งหนาวหนาวๆนะจ๊ะเพื่อนๆ อยากใส่ ทำแบบคอมีระบายนะจ๊ะ จะดูคล้ายตัวนั้นแต่ว่าเราจะมีเขาเรียกอะไรนะเนี่ยลายที่แบบ เหมือนกับตะเข็บ มีตะเข็บมีอะไร นั่งไปทำไป ไม่เสร็จง่ายหรอก แกะแล้วทำอีก แกะแล้วทำอีกอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่าตัวนี้ทำนี่ไง พอทำแล้วมันนั่นก็เลยลองเปลี่ยนดู เพราะว่า ถ้าทำเป็นกระโปรงคู่กันน่าจะดี <laughs> คิดไว้ เนี่ย ตัวที่ทำแต่นี้ก็เลยจะลองทำอันนี้ดูนะ บางทีมันก็ไม่มีอะไรจะทำ นั่งไปทำไปมาหลายวันแล้วนะแบบเนี้ย หมกมุ่นหมกมุ่น <laughs> เพื่อนๆเป็นกันไหม คือเราทำแล้วเราอยากได้อยากสำเร็จแต่ว่า มันไม่ได้ดังใจเนาะ ขนาดฝีมือเราเองเราทำเองนะเนี่ย เรายังทำแล้วแกะอีกแกะแล้วแกะอีกผิดก็แก้ไขกันไป ช่วงนี้ก็หน้าโปรไฟล์นะ มีอะไรที่แบบเขาขึ้นมาโชว์หมดเลยนะ ใช่ไหม เกิดที่ไหนทำอะไรมีเพื่อนมีใครที่เหมือนกันเขาให้เราอัปเดตโปรไฟล์ขึ้นมาหน้าอย่างนี้แล้วจะเป็นแบบพี่มิตรก็น่าจะเยอะอยู่นะตอนเนี้ย ถ้าเกิดเราขึ้นมาแบบนี้นะ ใช่ไหม ก็แต่นางเข้าไปดูของนางยังไม่เห็นมีเบอร์โทรขึ้น ถ้ามีเบอร์โทรขึ้นจะปิดเบอร์โทรหรือเปล่า แต่เขาก็น่าจะปิดให้เรานะ ไม่น่าเอามา คือเราเห็นหมดเลยไง เราไม่ต้องตามเข้าไปดู เราดูของเราเราก็เห็นของคนอื่นขึ้นเหมือนกันเขาเรียกอัปเดตใหม่ไงพออัปเดตใหม่ก็เป็นแบบที่เราเห็นนั่นแหละใช่ไหมแต่ก็ข้อดีข้อเสียก็มีแหละ ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียแหละเนาะไม่ได้ว่าเสียทั้งหมดแต่ก็ส่วนดี ใครที่สุจริตก็ดีไป ใครที่แบบเป็นพี่มิตรก็ <laughs> ทำงานกันไป ไม่มีสาระอะไรมาให้ฟังมาให้คุย วันนี้ก็อัปเดตกันไป ดีใจกับเพื่อนๆเขา คนที่เขาผ่านเขาได้เนาะ ก็ถ้ามีเพลงมีลิขสิทธิ์นางก็เคยเจอเพลงมีลิขสิทธิ์นะ ก็ ต้องลบคลิปออกแหละ ใช่ไหม เขาจะขึ้นมาให้เป็นสีส้มก่อน แต่ว่าถ้ามันนานๆก็จะขึ้นสีแดง นางยังไม่เข้าไปดูเลย นะ ว่าจะเข้าไปดูซะหน่อย นี่นะ ทำคอระบายไว้ เดี๋ยวไว้มาดูตอนเสร็จกันนะจ๊ะ โชคดีนะจ๊ะ